สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าเดชคนชอบหาปลาครับ วันนี้ก็พามายกยอครับ น้ำคลองทางเท้าคือเก่านะครับ เพราะว่าแถวนี้ก็มีแต่ทางเท้านะครับ ที่จะยกได้ วันนี้ก็เป็นหมาย เขาเอิ้น หลังโรงงานนะครับ หลังโรงงานฟูมาร์คครับ ก็เคยมายกอยู่นะครับตะกี้ ก็ได้ตัวใหญ่ๆอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำก็ เริ่มดีขึ้นแล้วผมก็เลย พาพี่พาน้องมายกเบิ่งอีกครับ นะครับ มาลุ้นกันนะครับ
เอาค่ะ ลุ้นค่ะลุ้น ลุ้นนำคุณน้าเดชค่ะลุ้นนำคุณน้าเดชค่ะเขาปะค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาค่ะ พี่น้องเขาแล้วค่ะ พี่น้อง
ปลากระดีเดือด
เขาแล้วค่ะ เขาแล้วค่ะ เอาค่ะ พี่น้อง ยกค่ะพี่น้อง คุณน้าเดชยกอีกแล้วค่ะ พี่น้อง ปลากระเดิดอีกแล้วค่ะ พี่น้อง มาค่ะ พี่น้องลุ้นนำกันค่ะ พี่น้อง ลุ้นค่ะลุ้นลุ้นค่ะลุ้น เขาปะค่ะ เขาปะค่ะอู้ค่ะ เขาแล้วค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆแล้วค่ะ
ไปละ อันนี้มา
ปลานิ่นจ้ะพี่น้องปลานิ่นจ้า
ไฟสวยๆอีกแล้ว
ใส่สวยๆอีกแล้วค่ะ คุณอเดชเพิ่นว่าค่ะ
ปลานิลตัวสวยๆครับผม ไซส์3ตัวโล โอเค
หมานแล้วค่ะพี่น้อง คุณอเดชผ้าหมานอีกแล้วค่ะพี่น้องมือนี้ ค่ะพี่น้อง คุณอเดชยกอีกแล้วค่ะพี่น้องรุ่นน้ำกั้นค่ะ เห็นโต้ป้าแล้วค่ะพี่น้อง
มาแล้ว
เห็นโต้ป้าแล้วค่ะพี่น้องใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง
สุดยอดครับพี่น้องตัวนี้
สุดยอดค่ะพี่น้องพี่คุณอเดชว่าค่ะ
โอ้
ถือไว้ค่ะ
ปาด
จะไปเอาที่ตักปลาค่ะ
สุดยอดครับ ผมว่าตัวนี้นี่มี 7-8 ขีดได้ครับตัวนี้ใหญ่ครับ ปาด ปลาตักปลาตักครับ โอ้
ตักก็ได้ค่ะพี่น้อง
โอ้ สุดยอดครับ ปาดตัวปลา
พี่ค่ะพี่น้องไงค่ะค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องตัวใหญ่ๆค่ะ โมเมนโลพุ่นบอนี่อ้าย น้องว่าโลพุ่นละใส่นี่ค่ะรุ่นเลยค่ะเพิ่นว่าค่ะ รุ่นน้ำกันค่ะพี่น้อง เขาบ่ค่ะ เห็นตาโตปลาเข็งค่ะพี่น้อง เอาดินอีกแล้วค่ะพี่น้อง ปลาเข็งค่ะพี่น้อง
ปลาเข็งครับ
เอาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกดูได้ดูค่ะเพิ่นว่าค่ะ เขาบ่ค่ะพี่น้อง เขาบ่ค่ะ เอาส่งดินอีกแล้วค่ะ
ปลาเข็งอีกแล้ว
ปลาเข็งค่ะปลาเข็งพี่น้อง เอาค่ะ คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ลุ้นค่ะลุ้น ลุ้นนำกันค่ะดิ้นบ่ดิ้นบ่เอาดิ้นอยู่ค่ะพี่น้องปลากระเดิดจ้า เอาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องลุ้นนำกันค่ะ ได้บ่ได้บ่ เขาแต่ปลากระเดิดเด้อจ้าพี่น้อง ลุ้นค่ะพี่น้องลุ้นนำกันค่ะ
อู้ ออกไปแล้วบ่
กระโดดออกไปแล้วแม่ค่ะพี่น้อง
ออกยัง
โอ้ เอาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยกโดได้โดค่ะเพิ่นว่าค่ะ เขาบ่ค่ะ เอาเขาแล้วค่ะ
ปลาตองมาแล้ว
ปลาตองค่ะพี่น้อง
ตะกี้ที่โดนนี้ก็จะเป็นมันปลาตองหรือวะ
เอาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขาบ่ค่ะ เขาบ่ เอาเขาอยู่ค่ะพี่น้อง ตัวน้อยค่ะ โอ้ค่ะพี่น้อง รุ่นค่ะรุ่น เขาบ่ค่ะ อู้ ได้อยู่ค่ะพี่น้อง ปลานิ่นค่ะพี่น้อง ปลานิ่นค่ะ
อะไรอยู่
มาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ย่อกระดังโปะโปะเป๊ะๆแล้วค่ะ
เอาพี่น้อง
โอ้พี่น้อง ดิ้นตามตามค่ะพี่น้อง
มา
ดิ้นตามตามพี่น้องไงคักเลยค่ะพี่น้อง โอ
โอ้
้
มาอีกแล้วครับไซส์ใหญ่นะครับ
ใส่ไงค่ะพี่น้อง ใส่ไงค่ะ เอาค่ะพี่น้อง
สีนะแม่
โอ้โอ้ไอ้มันของ
ว่าอยู่เป็นยังย่อขึ้นอยู่แหลนตุ่มๆ ปลาตัวใหญ่นี่เอง
ย่อลั่นตุ่มตุ่มว่าสั่นค่ะ <laughs> คุณณเดชน์ว่าค่ะ ตัวใหญ่เขานี่เองค่ะ พี่น้องย่อก็เลยลั่นค่ะ คุณณเดชน์ผ้าหมานค่ะ พี่น้อง คุณณเดชน์ผ้าหมานค่ะ เอาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ มีแห้งฮึดแล้วค่ะ ได้ตัวใหญ่ เอาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขาอีกแล้วค่ะพี่น้อง
มาเด้อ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 ครับมาแล้วครับ
มันละครับพี่น้อง คุณณเดชน์ว่าค่ะ มาพี่น้อง มายกน้ำกันค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อมายกน้ำกันค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขาบ่ค่ะดอกนี่ เขาบ่ค่ะ เขาบ่ โอ้ป้าหน่อยจ้ะพี่น้องบ่เอาเด้อจ้ะปล่อยจ้ะ ค่ะพี่น้อง ลุ้นนำกันค่ะ คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขาบ่เขาบ่เขาบ่ค่ะ บ่เขาค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขาอีกแล้วค่ะพี่น้อง อู้ อู้ ดิ้นจวดจวดค่ะพี่น้อง
มาแล้ว
ดิ้นจวดจวด
มาแล้ว
จวดจวดเลยค่ะพี่น้อง
มาแล้วครับ จอดครับรอบนี้
แบบนี้เขาเอิ้นฝูงค่ะพี่น้อง แบบนี้เขาเอิ้นฝูงค่ะพี่น้อง ฝูงเลยค่ะ ฝูงเลยค่ะ ตักค่ะคุณณเดชน์ตักค่ะ
ยอดเลยครับ รอบนี้ครับ
มันๆค่ะพี่น้อง มันๆค่ะ
โอเคครับ ถือว่าได้นะครับ
ตัวใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง เรื่องโตป้าค่ะพี่น้อง โอ้ค่ะพี่น้อง งามๆค่ะพี่น้อง งามๆใส่สวยเด้อค่ะ คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้ว เอาค่ะ ย่อลั่นค่ะพี่น้อง เขาอยู่ค่ะพี่น้อง ปลานิ่นค่ะ ค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขาบ่ค่ะ เขาบ่ เขาบ่ค่ะรอบนี้ เอาเขาค่ะพี่น้อง เขาหลายเลยค่ะพี่น้อง หลายโต้เลยค่ะ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เขาบ่ค่ะ เขาบ่ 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 เขาอยู่ค่ะพี่น้อง ตัวน้อยค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ ลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง เอ้า ดิ้นแล้วค่ะ ดิ้นอยู่ไส โอ้ พี่น้อง เขาอีกแล้วค่ะพี่น้อง หมานหมานนำกันค่ะพี่น้อง หมานหมานนำกันค่ะ หมานหมานนำกันค่ะ
เอาดูปลาเข็งก็เอา ตัวนี้ตัวนั้นเอาตัวนั้นละ
เอาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง เขาบ่ เขาบ่ เอาเขาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขาอีกแล้ว คลองนี่ก็เฮาเคยมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เคยมาแล้ว คุณณเดชน์บอกว่าเขาเอิ้นว่าคลองหลังโรงงานฟูมาร์คค่ะ บรรยากาศก็ดีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มันบ่แดดจ้ะ มันบ่แดดจ้ะ เอาค่ะ ลุ้นนำคุณณเดชน์อีกค่ะ คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขาบ่ เขาบ่ ปลาน้อยค่ะพี่น้อง เอาค่ะ คุณยอหักค่ะพี่น้อง ยอหักจ้า เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ผมก็จะไปหาซื้อแนวมาซ่อมไว้ เพื่ออาทิตย์หน้าสิได้มายกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ
ปลามื้อนี้เฮาก็ได้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าได้บ่ทันหลาย ยอหักก่อนค่ะพี่น้อง เบิ่งปลานำกันค่ะ ปลาก็ไซส์ใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่คักเลย ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในเด้อค่ะพี่น้อง